สวัสดีครับพบกับ Cat OP ฟิ202 OP นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเรื่องนกแก้วซันคอนัวนะครับ ลงมาลงมา นกแก้วซันคอนัวเป็น ของผมเป็นตัวเพศเมียนะครับ นิสัยก็จะกัดเจ็บนะครับแล้วก็ชอบเรียกครับ เสียงดังด้วย 77 เดซิเบล ครับ แถมชอบบินเกาะไปตรงนั้นด้วย อย่ากัด อย่ากัด แถมขี้โวยวายอีกต่างหากนะ อาหารการกินของเขาก็จะเป็นพวกอาหารไข่ เมล็ดทานตะวัน แล้วก็ ผลไม้ อบแห้งค่ะ
พาไปดูสิ
ค่ะ จะหลุดไปเนี่ย ยืมฝากนะ โอเค ขึ้นไปแล้ว อย่ากัดนะ ถ้ากัดจะจับตีตูดเลย เป็นนกที่อ่อน บินไปแล้ว ว้าวกิวหลุดไปแล้ว
อ่ะพาไปดูอาหาร
นี่นะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
เป็นแบบเมล็ดเล็กๆนะฮะ สำหรับฟอร์พัทแต่ ใครก็ไม่รู้ซื้อฮะซื้อน่าจะผิด
มีอะไรบ้าง
อันนี้ก็เมล็ดทานตะวันอันนี้อาหารไข่นะครับ
เป็นโปรตีนไข่
อันนี้ก็เมล็ดหุยอวน วากิวชอบกินมาก
หน้าตาเป็นไง เปิดให้ดู
กินแรงมาก นี่ ทำไม อันดับต่อไปของเล่นนะครับ
อันนี้ยังไม่ได้ดูเลย
อาหารลืม อันนี้คือแอค โก ติดฟุตป่ะ จริง
Exotic Food
ใช่ฮะ
ไหนดูซองสิ ข้างในเป็นไงครับ
ข้างในก็จะเป็นอาหารแล้วก็เหมือนกับพวกนี้เลยฮะผสมกัน
ขอดูข้างในด้วยขอดูข้างใน
ซันคอนัวมาแล้ว อยากเข้าบ้านสิ
ไหนดูอาหารหนะครับ
นี่ ก็จะมีพวกวิตามินด้วย
บ้านของเขา
แล้วเราก็จะรีวิวกรงด้วยนะ ตรงนี้ 4,500 ครับ 4,500 แล้วกระติกน้ำ60 บาทครับ ซื้อที่จตุจักรทั้งหมดเลยครับ
ของเล่นนะครับ
ของเล่นอันที่ วากิวชอบมากที่สุดนั่นก็คือ เนี่ยเชือกเดี๋ยว เนี่ย อันนี้ครับ มันกัดจนมันหลุดแล้วอะฮะ แล้วผมจะบอกอีกอย่างว่า นกแก้วซันคอนนัวคือนกแก้วทำลายล้าง นี่ทำลายล้าง ทำลายล้าง แล้วก็ไปไหนไม่รู้ แล้วอีกอย่างก็นั่นก็คือ เรียกว่าอะไร อยู่นะ
เมล็ดข้าวฟ่าง
เมล็ดข้าวฟ่าง
ชอบกินไหมครับ
ดูนะฮะกิวยากาศ กิน ยากาศ ไม่ทันขับคำเลยทำลายล้างไปแล้ว
อืมอืม
แถมนกแก้วซันคอนัวชอบ ออกไปนอกบ้านมากเลย เวลาผมพามันไปขี่จักรยานทีไรชอบกัดสาย แล้วผมต้องแบบ ซิ่งเพื่อมันไม่ให้กัดสายนะฮะแต่แค่มันจะทรงตัวไม่ได้
แล้วนกแก้วของน้องริวชื่ออะไรครับ
วากิวครับ
ทำไมถึงชื่อวากิวครับ
ไม่รู้ครับ <laughs> อยากตั้ง
เอ้า
เมื่อก่อนมันที่ทีเบิร์ดแล้วก็เปลี่ยนเป็นวากิวแทน
แล้วทำไมได้นกตัวนี้มาได้ไงครับ
หลงมาเอง
หลงยังไง
ใช่หลงมาใครก็ไม่รู้ ผมขอบอกอะไรให้นะ ไอ้นี้ดีมากเลย นกไม่ต้องจุ่มอาหารเศษจุ่มอาหารเข้าไปในน้ำโอเค
อืม พาไปดูปลาหน่อยไหม ให้อาหารปลายังครับ
จำไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือปลา เวลาผมเคาะอาหารทีไรมาทุกที เอ้ยอย่าทำลายล้างกระดุม แล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจป่าเวลาให้ปุ๊บก็ พอแล้ว แล้วอันต่อไปนั่นก็คือซันคอร์ แดดแรงมาก มาแล้ว แป๊บหนึ่งนะ หิวสิ เวลาเขามาหาผมทีไรผมต้องเอาเมล็ดนี้ให้ จะได้จำได้ แล้วผมขอบอกให้นะคะซันคอนัว ของผมอะไม่ได้ฝึกนกบินอิสระนะครับ
ทำไมไม่ฝึกอะคะ
ไม่รู้ว่าจะฝึกตอนไหน นี่ก็ชอบดื้อดื้อ ถ้าไปในห้องเอง
ไม่ ไม่โชว์
ไปละ
ไม่โชว์ต้นไม้ ของน้องริวหน่อยเหรอครับ
อ๋อ พริก ที่ผม ชอบให้นกแก้วนะ ซื้อมาเองด้วย นะ นั่นก็คือ พริกนะครับ แล้วดินนี้ก็ดีมากเลย
ไหนไหนต้นไหน
นี่ พริกสีแดง หกอันละสีแดง โอเค จะออกนะจะออก เดี๋ยวฮะสีแดง สีแดงเล็กกระจิ๋วนึง แต่มดชอบมานะ แต่ยิ้มผมดีอย่างหนึ่งไส้เดือน ไส้เดือน ล็อกอยู่ เข้าบ้านก่อน ไปกันต่อนะฮะ
อืม
ว้าว
อืม แวะเล่นตลอด
แวะเล่นตลอด ไม่รู้จัก
พาไปดูต้นไม้ของน้องริวสิปะ เดินอ้อมไปทางนี้เลยก็ได้
ต้นอะไร อ๋อ
ทางนี้
ยิว ยิว
ก็อ่ะ
จะก่ออะไรนักหนา แล้วอันต่อไปนะคะนี่คือต้นอะไรก็ไม่รู้แต่กิวชอบกินดอกมาก
นั่น
นั่นไง ไปหากินเองแล้ว ร้อนนะสิ หยิบไม่ถึงอีก แสบตา หากินเองแล้ว นี่ได้แล้ว
ไหนคือต้นไหน
นี่ฮะ
มันยังไม่ขาวเลยอะค่ะ มันชอบกินกับ
ไม่ขาวไม่เป็นไร ครับผม วักกินไปไหนแล้วกลมกลืนกับสีมากเลยตอนนั้น
นู่นต้นนั้น
ลักกี้มา กินมา ไปแล้ว เดี๋ยวผมเอาดอกนี้ไปใส่ในกรงก่อนนะ คิวจะลงมาไหม ไปแล้ว
ไปโชว์ต้นไม้ดีกว่ามั้ง ปล่อยกิ้ว มาละ
ตอนนี้เราก็ให้มันหากินเองนะครับตอนนี้ กี่นาทีแล้วนี่ถามแต่กล้องหน่อย
ได้ 10
10 นาทีหรอ
ไปพาไปดูแคนตัสหนู
แค่ตัดเหมือนต้นหนึ่ง สองต้นไม่น่าหรอก ต้นนี้กับต้นนี้ไม่น่ารอด
เป็นมุมกด
ตากไว้ แต่ต้นนี้ ต้องเอาไปตากแดดก่อน ลืมเลยตอนนี้
นี่ไง
แดดร้อนจีเลยตอนนี้ นะตากแดด วันนี้มาถ่ายนกหรือมาถ่ายต้นไม้กันแน่เนี่ยงงแล้ว
ถ่ายชีวิตริวไม่ใช่เหรอครับ
นี่ไง เดินไปมาในนี้ ที่จะไม่พออยู่แล้วเนี่ย วางไว้ไหนนี่ เข้าบ้านก่อนนะ เดี๋ยวมาแล้ว เร็ว
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์
หากินเองไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์ กด ติดตามด้วยนะครับ
เพื่อไม่พลาด
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ครับที่รับชมบ๊ายบายขอบคุณครับที่รับชมอย่าลืมกดที่รับชม
คลิปใหม่ด้วยนะครับ บ๊ายบายกดไลค์กันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์